สวัสดีค่ะ เรียนเลขกับครูนุกกี้วันนี้ เรามาพบกันในเนื้อหาเรื่องคำตอบของอสมการกันนะคะ ต่อไปเราไปเริ่มเนื้อหากันเลยนะคะ คำตอบของอสมการคือจำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการแล้วทำให้อสมการเป็นจริง อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั้นนะคะ อาจจะมีคำตอบหลายลักษณะดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 1 จงหาคำตอบของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 เราลองมาดูวิธีทำกันนะคะ เนื่องจากเมื่อแทน x ด้วยจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ใน x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 แล้วจะทำให้อสมการเป็นจริง ดังนั้นคำตอบของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถให้คำตอบได้ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ค่ะ คือคำตอบนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อเลยค่ะ จงหาคำตอบของอสมการ a ไม่เท่ากับ 30 วิธีทำ เนื่องจากเมื่อแทน a ด้วยจำนวนจริงใดๆ ที่ไม่เท่ากับ 30 ใน a ไม่เท่ากับ 30 จะได้อสมการเป็นจริง ดังนั้นคำตอบของอสมการ a ไม่เท่ากับ 30 คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น 30 ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น 30 ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อเลยนะคะ จงหาคำตอบของอสมการ m บวก1น้อยกว่า m บวก2มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เนื่องจากเมื่อแทน m ด้วยจำนวนจริงใดๆ ใน m บวก1น้อยกว่า m บวก2แล้ว จะได้อสมการเป็นจริงเสมอ ดังนั้นคำตอบของอสมการ m บวก1น้อยกว่า m บวก2คือจำนวนจริงทุกจำนวนค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้ว่าจำนวนจริงทุกจำนวน ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 4 กันค่ะ จงหาคำตอบของอสมการ z ลบ2มากกว่า z วิธีทำ เนื่องจากไม่มีจำนวนจริงใดแทน z ใน z ลบ2มากกว่า z แล้วทำให้อสมการเป็นจริง ดังนั้นไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของอสมการ z ลบ2มากกว่า z ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ก็คือไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ ที่ครูได้อธิบายไปนะคะ ได้แสดงให้เห็นถึงอสมการ 3 แบบ ตามลักษณะคำตอบดังนี้ 1. อสมการที่มีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบ 2. อสมการที่มีจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นคำตอบ 3. อสมการที่ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบค่ะ ต่อไปเรามาดูการเขียนช่วงของอสมการบนเส้นจำนวนกันนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือมากกว่าหรือเท่ากับ ให้ใช้วงกลมทึบ หมายถึงเอาจำนวนนั้นด้วยนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายน้อยกว่า หรือมากกว่า ให้ใช้วงกลมโปร่ง หมายถึงไม่เอาจำนวนนั้นค่ะ มาดูข้อควรจำกันต่อค่ะ น้อยกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับกราฟวิ่งไปทางซ้าย น้อยกว่าเราจะใช้สัญลักษณ์วงกลมโปร่ง กราฟวิ่งไปทางซ้ายนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เราจะใช้สัญลักษณ์วงกลมทึบ กราฟวิ่งไปทางซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับ กราฟวิ่งไปทางขวา มากกว่าเราจะใช้สัญลักษณ์วงกลมโปร่ง กราฟวิ่งไปทางขวาค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ เราจะใช้สัญลักษณ์วงกลมทึบ กราฟวิ่งไปทางขวาเช่นเดียวกันค่ะ มาดูวิธีการเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการกันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับ -20 ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเขียนเส้นจำนวนกันก่อนเลยนะคะ โดยให้จำนวนน้อยอยู่ฝั่งซ้ายของเส้นจำนวน จำนวนมากอยู่ฝั่งขวาของเส้นจำนวน โดยให้จำนวนที่เป็นคำตอบอยู่บนเส้นจำนวนนี้ด้วยนะคะ นักเรียนอาจจะตั้งให้เส้นจำนวนห่างกันทีละ 5 ก็ได้ ทีละ 2 ก็ได้ ทีละ 3 ก็ได้ ทีละ 10 ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ จากโจทย์นะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ -20 เราจะเอาวงกลมทึบนะคะ ใส่ลงตรงเลข -20 ค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับกราฟวิ่งไปทางขวานะคะ นี่คือกราฟแสดงคำตอบของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับ -20 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จงเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการ y ไม่เท่ากับเศษ1ส่วน2 ก่อนอื่นนะคะ เขียนเส้นจำนวนกันก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาตัวเลขน้อยไว้ฝั่งซ้าย ตัวเลขมากไว้ฝั่งขวา และในเส้นจำนวนนั้นต้องมีจำนวนที่เป็นคำตอบอยู่ในเส้นจำนวนด้วย ไม่เท่ากับนะคะ ไม่เท่ากับเราจะใช้วงกลมโปร่งนะคะ วงกลมโปร่งนะคะ อยู่ที่ตัวเลขเศษ1/2ค่ะ คำว่าไม่เท่ากับนะคะ กราฟจะวิ่งไปทั้งทางซ้ายและทางขวานะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีกราฟให้เรานะคะ แล้วก็ให้เรามาหาคำตอบกันบ้างนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจงหาว่ากราฟแสดงคำตอบในแต่ละข้อต่อไปนี้แสดงจำนวนใดบ้าง ตัวอย่างที่ 1 เส้นจำนวนนะคะ เขามีวงกลมโปร่งนะคะ ที่เลข 40 ค่ะ แล้วก็กราฟวิ่งไปทางขวามือนะคะ ตอบค่ะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า 40 ตัวอย่างที่ 2 นะคะ เส้นจำนวนที่เขาให้มานะคะ จะมีวงกลมทึบนะคะ อยู่ตรงเลข -5 กราฟวิ่งไปทางซ้ายนะคะ ตอบคือ จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ -5 ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อเลยนะคะ เขามีเส้นจำนวนมาให้นะคะ แล้วก็เป็นวงกลมโปร่งนะคะ ตรงเลข 4 นะคะ กราฟวิ่งไปทางซ้ายและขวานะคะ ตอบจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น 4 ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ เขามีเส้นจำนวนมาให้ค่ะ แต่มีวงกลมโปร่งอยู่ตรงเลข -60 และมีวงกลมทึบอยู่ตรงเลข 20 นะคะ มีการขีดเส้นจำนวนนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าลักษณะนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า -60 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองเอาความรู้ที่ได้นะคะ มาเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการบนเส้นจำนวน และเขียนคำตอบว่าแต่ละข้อนั้นแสดงจำนวนใดบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 m มากกว่า 2 เรามาเขียนเส้นจำนวนกันเลยค่ะ สังเกตได้ว่ามีเลข 2 อยู่บนเส้นจำนวนนะคะ มากกว่าเราจะใช้วงกลมโปร่งนะคะ วางไว้ตรงเลข 2 ค่ะ มากกว่านะคะ กราฟวิ่งไปทางขวามือค่ะ ตอบค่ะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า 2 ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ W น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เขียนเส้นจำนวนเลยนะคะ ตอนนี้คำตอบคือ 3 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ดังนั้นเราจะใช้วงกลมทึบไว้ตรงเลข 3 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับกราฟวิ่งไปทางซ้ายค่ะ ตอบค่ะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อเลยค่ะ จากตัวอย่างที่ 3 นะคะ เราจะเห็นว่าโจทย์นี้มีตัวเลขอยู่ 2 จำนวนนะคะ เขียนเส้นจำนวนกันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่า x มากกว่า -2 ดูฝั่งซ้ายนะคะ x มากกว่า -2 ดังนั้นครูจะเอาวงกลมโปร่งนะคะ ไว้ตรงที่ -2 ค่ะ และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 อันข้างหลังเราจะใช้วงกลมทึบนะคะ ไว้ที่เลข 5 จากนั้นเขียนเส้นแสดงจำนวนค่ะ ก็คือคำตอบคือเส้นตรงกลางนี้นะคะ นี่คือเส้นจำนวนแสดงคำตอบของอสมการนี้นะคะ ตอบจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า -2 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 สำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้แพทเทิร์นนะคะ ถ้าเห็นโจทย์ในลักษณะนี้นะคะ คือตอบในรูปแบบที่ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าเลขซ้าย แต่น้อยกว่าเลขขวานะคะ ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับลงไปด้วย เราก็อาจจะเพิ่มคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับ และก็น้อยกว่าหรือเท่ากับเข้าไปนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 นะคะ y ไม่เท่ากับ -1 เขียนเส้นจำนวนนะคะคำว่าไม่เท่ากับเราก็จะใช้วงกลมโป่งนะคะ ที่เลข -1 นะคะ จากนั้นไม่เท่ากับนะคะ กราฟก็จะวิ่งไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ นี่คือเส้นจำนวนแสดงคำตอบของอสมการนี้นะคะ ตอบจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น -1 ค่ะ ช่วงการเรียนเนื้อหาก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วงของการทำแบบฝึกทักษะนะคะ ในข้อ1ใหญ่นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการในแต่ละข้อนะคะ และก็ช่วยบอกด้วยนะคะว่ากราฟแสดงคำตอบนั้นแทนจำนวนอะไรบ้างนะคะ ส่วนในข้อ2ใหญ่นะคะ ครูก็จะมีกราฟให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูว่ากราฟแสดงคำตอบในแต่ละข้อแสดงจำนวนใดบ้างที่เป็นคำตอบนะคะ พร้อมทั้งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ครูด้วยนะคะ ค่ะ ในข้อ 2 ใหญ่นะคะ ก็จะมี 6 ข้อย่อยด้วยกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถจะเช็คคำตอบได้นะคะ โดยเดี๋ยวครูจะทำคลิปเฉลยแบบฝึกทักษะอย่างละเอียดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนจะได้ตรวจสอบความเข้าใจของตัวเองนะคะว่าทำแบบฝึกทักษะได้ถูกผิดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะได้เป็นการทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเนื้อหานี้ไปก่อนนะคะ เรามาพบกันใหม่ในเรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ